ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับหลายวันไม่ได้เจอกันนะครับผมวันนี้มาแจ้งราคาทุเรียนหน่อยนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยเขาพยายามที่จะแย่งชิงนะครับส่งออกทุเรียนอยู่แล้วนะครับเป็นพื้นที่ใกล้เคียงประเทศจีนมากกว่าไทยนะครับตอนนี้ไทยก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ในการส่งออกนะครับต้องบอกว่าทุเรียนไทยเนี่ยมีคุณภาพมากนะครับ มีรสชาติที่อร่อยกว่าต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องไปเอียงไปทางเวียดนามเลยนะครับพูดกันตามความเป็นจริงเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนประเทศไทยนะครับ ตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมเอาวันนี้ผมมาบอกข่าวนะครับพี่น้องที่ตลาดไทยฝากมาหน่อยนะครับทุเรียนยังมีขายอยู่นะครับที่ตลาดไทยเยอะด้วยนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูนะครับราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่85 บาทนะครับ85 ไปจนถึง135 บาทนะครับที่ตลาดไทยแล้วก็มีที่140ด้วยนะครับเริ่มต้นที่85นะครับผมส่วนราคาที่ภาคใต้วันนี้นะครับยุทธพงศ์เองจะบอกอย่างนี้นะครับจะแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบโดยเป็นข้อมูลนะครับ หลังจากการที่สืบมาหลายพื้นที่นะครับรวมไปถึงหลังสวนยะลานะครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับที่ส่งมอบให้ยุทธพงศ์เงียบไปเลยนะครับ <laughs> ไปดูอินทผลัมอยู่พี่ช่วยพี่น้องอินทผลัมอยู่นะครับก็ส่งกำลังใจนะครับให้กับชาวสวนทุเรียนนะครับผมแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับตลาดค้าส่งต่างๆเอาใจช่วยทุกท่านนะครับวันนี้ผมเริ่มต้นที่ ก้านยาวนะครับหลังสวน จะบอกว่าราคาเนี่ย ยะลากับหลังสวนต่างกันประมาณสัก10 บาทนะครับก้านยาว AB นะครับที่หลังสวน120นะครับ C 100แล้วก็ D 85นะครับส่วนยะลาเนี่ย AB 110นะครับC 90แล้วก็ D 80นะครับนี่คือต่างกันประมาณ10 บาทนะครับที่หลังสวนยะลานะครับ ก้านยาว AB 120นะครับ C 100 D 85ส่วนพวงมณี AB 120ครับC 100แล้วก็ D 85นะครับทางด้านหมอนทองนะครับหมอนทอง AB นะครับ มีหลายเจ้าหลายลงหลายสถานที่นะครับในการรับซื้อราคาก็แตกต่างกันไปมีตั้งแต่ AB นะครับวันนี้ราคาลงมาอยู่ที่130 135แล้วก็140นะครับ130 130ถึง140นะครับราคา AB วันนี้หมอนทอง ABC นะครับอยู่ที่130แล้วก็125นะครับส่วน C เนี่ยราคาหลายพื้นที่ที่หลังสวนที่ชุมพร105 บาท อันนี้คือราคาของวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยุทธพงศ์ด้วยนะครับจะพาทุกท่านเดินทางเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับช่วงนี้ก็ drop ลงหน่อยนะครับผลไม้เงียบๆสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ